สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็สิไปเบิ่งหากดญี่ปุ่นนำอ้อมๆแอ้มๆแต่บ่มีก็สิเลยไปเอาปลาเด้อจ้ะ บัว มีไหม ไม่มีก็ไปดูปลาก็ได้นะ บรรยากาศทุ่งนายามเย็น ป๊าด เขาต้นใหญ่ค่ะ ไปค่ะทุกคนตามไปดูป่า เบิ่งเขา มีปลาขอนบ่
มันล่มทั้งหมาลงไป
ฮะ
ล่ม
ต้มตัวเนาะหมายังสิเป็น
นี่เขารู้ที่เขาไม่รู้ที่เลย
นี่เด้อ ห่วงข้าว เอาเสียมมาหนีไปล่ะ ไปจ้า ไปดูปลากันไม่รู้ได้หรือเปล่า เขยหล่าคุณยาย อาทิตย์หน้าก็เหลืองแล้ววะนี่ ข้าวเหลืองเลยเด้อทุกคน ข้าวเหลืองเลยเด้อจ้า ยามต่งอีกแล้วมื้อนี้เฮาบ่รู้ว่าได้บ่ ไปเลย ฝุ่นอากาศดีค่ะ
บก ครับ
ใช่ เห็นบ่ มีปลาขอนบ่เบิ่งกันนะ ปื๊ดทุ่งนาสีทอง ไปจ้า ไปเบิ่งกันจ้า อากาศดีมาก อาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะทุกคน ดูข้าว จักได้บ่ได้เด้อบัดนี้ป่า ไป ไป รีบเดิน เราจะมาดูยายต่อนะ มันจะค่ำนะ
เขาอยู่หลายพอ หลายแต่
เป็นหยัง บัดเอาบัดงานยายคือบ่มีงวง
มันกำลังออก
มันคือบ่คือหมู่
มันมีข้าวเหนียว
ซ่าบ่
เออข้าวเหนียวนะ
ที่เดิมเลยค่ะพวกเรา ไปหม่องเก่านะคะ ขอให้ได้เต็มคุนะป๊าป๊า อุตส่าห์เดินมานะ โอ้ยจ่อยไปไหนว่าจ่อยไหม
ล่ม
ไปเลย ดูกันว่าจะมีไหม ที่เดิมของเรา มีสักพอได้ปิ้งหมูกินไหม เฮ้ย ดอกกระถินนรงค์สวยงามจัง ใกล้จะถึงที่หมายหรือยัง มีหน่อไม้ไม่สับไปด้วยนะ ก็ไปซ้อมอยู่โคกไกลแถบ
แบบนะ เกิดอะไรขึ้น
โอ้ตรงนี้อากาศดีมากเลย แต่ว่าถ้าจะยุงเยอะ
หาอยู่หากิน
เหนื่อย หาอยู่หากินตามภาษาวิถีเขยหล่านะคะทุกคน เขยหล่าอีสาน ดีมากจ้ะ เพราะว่าฉันไม่ได้เอาแว่นมา เป็นตะลุงบ่แต่ของมา ปล่อยน้ำไหลบ่หรือปล่อยจอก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 
ได้หลายเนาะ
ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง ตามไปดูกันเลย เอา นี่เหรอ เหมือนท่าจะเงียบๆนะ
เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
มีแต่เสียงบอกโอ๊ตเท่านั้น
เออได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้กี่ตัวดูดิ
ได้อยู่
ไหนนะ ได้เยอะไหม
หมานอยู่
ดูชัดๆสิ
หมานอยู่หมานอยู่ ส่วน
เดี๋ยวนะ ดูก่อนสิ มาจ้าทุกคนพูดเสียงปลาบ้อน เบิ่งบ่พญาดอนแล้วได้บ่เบิ่งกันนะหมานบ่ เออ
เดี๋ยวดังครับ
ยุงกัดหัวเหรอ
เม็ด เม็ดดัง
ไหนดูสิ ได้ปลาอะไรบ้าง
เนี่ยเม็ดดังครับ
เออเออเออ ยังแทงหลัง
เม็ดดังก่อน
เต็มมกอยู่
หมานอยู่
เดี๋ยวเด้อจ้าแล้วกินแรงเฮา
หาอยู่หา
หาอยู่หากิน
เพื่อน
อืม
เวลาตัวนี้
ปลาอะไรอ่ะ
ปลากระเดิดปลากระดี
โอ้ยปลาเข่งก็มีแต่ปลากระดีแหละ
นี่แหละปลามก
เดี๋ยว
อืม ทายมันจะได้ จะทาย
ถ่ายอยู่นี่ไง
นี่นี่นะถ้าเห็นนะ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อเฮา ได้บ่ แวบ กระดี น่าจะมีปลาข้อน้อยเนาะ
ไปลงมาแรงยังสิลง
บ่ นี่ค่ะ ผลงานของเรา เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูอีกด้วยค่ะทุกคน น้ำไหลลิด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  คือไหลคือปล่อยมันไหลแห้งแท้
ฮะ
ปล่อยมันไหลแห้งบ่หรือซ้ำนี่
มันน้ำซ้ำนี่แหละ มันปล่อยไปเรื่อยไหลไปเรื่อย
สิบ่เบิดติมื้ออื่น
แล้วจะดีแล้วนะ
บ่มันสิแก่ติ
เอ๊ะไม่บอกแล้ว
ไปทุกคนเราได้อาหารแลงแล้ววันนี้
อืม ทำไฟ อืม ไหนก่อน โอ้ได้หมก
อันนี้ก็ปล่อยคือกัน
ไม่ปล่อยออกได้ไหมมันก็ต้องปล่อยช่วงนี้ไป ไม่ถ่ายอย่าง เรื่อง ยามเช้าบ่ค่อยลงปานใดส่ำนี้บ่ลมลมนี่ลมคักกว่านี้
ไป
ไป
เดิน ออกก่อนค่อย ไปทุกคนได้แรงหนึ่งแล้วนะ
เห็นบ่เพิ่นเห็นบ่
เห็นไหนดูดิ
อ้วน อ้วน
ปลาเข็งบอกคือเป็นตะหมกแซ่บแท้
ปลาเข็ง อาหารเย็น
อุ้ยคุณมันเฮียมาเอา นี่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 มาเอา
ปลาหน่อย
มันเฮีย นี่อยู่นี้
ปลาหน่อยเด้อมึง
หาใบอย่างใส่ใบอันนี้ปกบ่
บ่
ไปเรากลับบ้านกัน ไปดูคุณยายสิ
อาหารเย็นแล้ว
หาอยู่หากินตามประสา
แล้วแล้วแล้วแลงแล้วอาหารเย็น
วิถีชีวิต แล้วก็ลาบหมู
บอกว่าแล้วแลงแล้ว
จบแล้ว เออพากูเมินเด้อ ไอ้ยะ ไปค่ะทุกคนกลับบ้านกันเลยจ้า เมื่อย ยามมาประมาณเกือบ เมตรหนึ่งเลยล่ะ ได้แรงแล้วเรา อาหารค่ำวันนี้หมูปลาตำบักหุ่ง เจียวปลาร้า เออเออเออ ไปจ้า พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน จะมืดแล้วหน้าหนาว
ฟืนไปดังไปเลยเฮ็ดฟืนเฮ้ย
ฮะ
ออกฟืนแล้วเอาฟืนไปดัง นี่แห้งพอดีเลย ไปเบิ่งนะ
เขาสิลากไปจั่งไหน
เออ
ไม่ไปดอก
ไป ให้เอฟซีเบิ่งนะ
เอาฟืนไปน้ำพะนะเพิ่นมา กูก็ยืนตากแดดอยู่นี่ละบัดนี้
เออได้ขึ้นไปเขาพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ได้ขึ้นแห่ง
เออ ทางกูซะ ลากลงดินกันเลยตัว โอ้ยบ่กล้าย่างนำเด้อบัดนี้ เอ้ยอย่า ไปค่ะทุกคน ยามปลาได้ไม้ท่อนหนึ่ง อากาศอัสดงพระอาทิตย์กำลังส่องแสง คือบ่ลากเอาน้อ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ขอบคุณนะคะทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า กลับบ้านกันจ้า ไปนึ่งข้าวจ้า